สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 1 1 Asia ไปที่จังหวัดตราดกันบ้าง ล่าสุดกรมทางหลวงได้เร่งขยายทางหลวงหมายเลข 3 สายตราดหาดเล็ก จังหวัดตราด เพื่อสนับสนุนเขตเศรษฐกิจชายแดน ส่งเสริมท่องเที่ยว รองรับการเป็นศูนย์กลางด้านการขนส่งระหว่างประเทศ ด้านภาคตะวันออก และเป็นประตูการค้าชายแดน เชื่อมโยงกับเขตเศรษฐกิจพิเศษเกาะกง ประเทศกัมพูชา โดยทางหลวงเส้นนี้มีความคืบหน้า 85% จะแล้วเสร็จประมาณเดือนพฤศจิกายน 2564 เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2564 มีรายงานจากกรมทางหลวงว่า ทางกรมทางหลวงได้เร่งดำเนินการโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 3 สายตราดหาดเล็ก ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างให้เสร็จสมบูรณ์ตลอดเส้นทาง เพื่อรองรับเขตพัฒนาพิเศษจังหวัดตราด สนับสนุนเขตเศรษฐกิจชายแดน รองรับการขยายตัวของเมือง และแก้ไขปัญหาการจราจร เนื่องจากจังหวัดตราดได้รับการจัดตั้งให้พัฒนาเป็นหนึ่งในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษในระยะแรก โดยตั้งเป้าเป็นศูนย์กลางการค้าการขนส่งต่อเนื่องระหว่างประเทศ และเป็นศูนย์กลางด้านการบริการด้านการท่องเที่ยวระดับภูมิภาค อีกทั้งยังเป็นประตูการค้าชายแดน มีด่านการค้าบ้านหาดเล็ก ซึ่งมีศักยภาพในการเป็นศูนย์กลางกระจายสินค้า สามารถเชื่อมโยงกับเขตเศรษฐกิจพิเศษเกาะกง ประเทศกัมพูชา ที่ผ่านมากรมทางหลวงได้ขยายเส้นทางดังกล่าวเป็น 4 ช่องจราจรแล้วเสร็จ ระยะทางรวม 65.550 กิโลเมตร ซึ่งขณะนี้คงเหลือช่วงสุดท้าย ตอนทางแยกเข้าตำบลไม้รูดถึงบ้านคลองจาก ระยะทางประมาณ 23.450 กิโลเมตร กระทรวงคมนาคมจึงผลักดันให้แล้วเสร็จภายในปี 2564 ซึ่งหากโครงการแล้วเสร็จจะเสริมสร้างโครงข่ายทางหลวงให้สมบูรณ์ตลอดเส้นทาง 89 กิโลเมตร โดยสำนักก่อสร้างทางที่ 2 เร่งดำเนินโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 3 สายตราดหาดเล็ก ตอนทางแยกเข้าตำบลไม้รูดถึงบ้านคลองจาก จุดเริ่มต้นโครงการกม 454 บวก 390 ถึงกม 477 บวก 840 ระยะทางประมาณ 23.450 กิโลเมตร ซึ่งผ่านพื้นที่อำเภอเมืองตราด และอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ก่อสร้างเป็นมาตรฐานทางชั้นพิเศษ 4 ช่องจราจร ผิวทางแอสฟัลต์คอนกรีตเซอร์เฟส กว้างช่องละ 3.50 เมตร ไหล่ทางด้านนอกกว้าง 2.50 เมตร รวมงานก่อสร้างสะพานคอนกรีตอีก 7 แห่ง และก่อสร้างศาลาทางหลวงในบริเวณสองข้างทาง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนจำนวน 11 แห่ง พร้อมติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างตลอดเส้นทาง งบประมาณ 985,471,490 บาท ปัจจุบันการก่อสร้างคืบหน้าประมาณ 85% คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จประมาณเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้ ทั้งนี้เมื่อโครงการก่อสร้างแล้วเสร็จ จะเป็นเส้นทางที่มีความสำคัญด้านการสัญจรของประชาชนในพื้นที่ ส่งเสริมการขนส่งสินค้า การท่องเที่ยว และเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อการเดินทางระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา ที่มีอัตราการเพิ่มของปริมาณรถสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจและสังคมของจังหวัดตราด รวมถึงสนับสนุนโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC ของประเทศไทยอีกด้วย ครับจังหวัดตราดนอกจากจะมีศักยภาพสูงด้านการท่องเที่ยวแล้ว ยังเป็นทำเลสำคัญในการหนุนโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกให้เป็นจริงมากขึ้น และยังช่วยส่งเสริมการค้าของไทยให้แข็งแกร่งขึ้น ด้วยการเป็นประตูการค้าที่เชื่อมโยงไปยังกัมพูชาและเวียดนามตอนใต้อีกด้วยครับ